สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานเทคอนกรีตฐานรากนะครับ เป็นหลังที่ 2 ครับที่เราทำงานบ้านนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสาโทให้กับคุณแม่ไปเมื่อวานนี้นะครับ เราเทเสาเอกและเสาโทไว้อย่างละฐานนะครับ หลังจากนั้นเรามาเทต่ออีก 13 ฐานนะครับ ตอนนี้ก็จะเทแล้วเสร็จแล้วอีก 3 ฐานเพียงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวติดตามผมมารับชมเลยครับ เหลือเพียงแค่ 3 ฐานครับ เราก็จะทำการเทคอนกรีตฐานรากเสร็จนะครับ คอนกรีตฐานรากของเรานะครับ มีอยู่ 15 ต้นนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่และน้องสาวนะครับ ที่ให้โอกาสทีมงานของเราได้ทำงานให้กับท่านนะครับ หรือว่าได้ร่วมงานกันครับ เป็นบ้านพักอาศัย 1 ชั้นนะครับ 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ แล้วก็ 1 ห้องครัวนะครับ เป็นหลังคา 2 สเต็ปนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังย้ายรางเพื่อที่จะไปเทฐานรากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงสายๆครับ ส่วนเสาตอม่อเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะให้คอนกรีตเซตตัวก่อนนะครับ เราค่อยมาทำเสาตอม่อต่อนะครับ ก็ขอฝากติดตามผลงานของทีมงานเราไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นฐานรากที่เราเทตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะครับ นี่เป็นเสาเอกและเสาโทนะครับ ที่เราเทเสร็จไปแล้วนะครับ นี่เป็นโซนหลังบ้านครับ นี่เราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้แบบดินครับ คำว่าใช้แบบด้านข้างที่เป็นดินนะครับ เราต้องเผื่อระยะนะครับ ต้องเผื่อระยะ covering ของเหล็กกับดินนะครับ ส่วนตัวผมครับ ผมเว้นระยะห่างนะครับ หรือว่าระยะ covering อยู่ที่ 7 เซนครึ่งถึง 10 เซนครับ แต่แบบของเรานะครับ บางหลุมก็ 7 เซนครึ่งครับ บางหลุมก็ประมาณ 8 เซนนะครับ แล้วก็ตัวใต้ฐานนะครับ เราใช้ก้อนลูกคอนกรีตนะครับ หนุนนะครับ เพื่อให้ได้ 7 เซนครึ่งเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สิ่งสกปรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินที่อยู่ด้านข้างของฐานรากลง มันหล่นลงไปในขณะเทคอนกรีตนะครับ เราก็ต้องก่อนที่เทครับก็ต้องพรมน้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันนอนไปด้านล่างนะครับ ก็จะทำให้มันสะอาด 100% มันก็คงที่จะยากหน่อยนะครับ ยากจริงๆนะครับ เราก็ต้องเผื่อระยะ covering เอาไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการทำงานของทีมงานของเรานะครับ ส่วนระยะ covering 2 เซนครึ่งนั้นจะเป็นตัวของคานนะครับ เป็นของคานครับ ไม่ใช่เป็นตัวของฐานรากนะครับ สิ่งสำคัญนะครับในการเทคอนกรีตฐานรากนะครับ 1 ดูระยะ covering นะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ 2 ครับ ระยะห่างระหว่างพื้นลีนกับตะแกรงฐานรากของเรานะครับ ก็ต้องให้มีความ แบบห่างกันพอสมควรหน่อยนะครับ เพื่อที่สิ่งสกปรกหรือว่าความชื้นจะได้ไม่มากระทบกับตัวเหล็กของเราโดยตรงนะครับ ถ้าความชื้นมาโดนเหล็กฐานรากของเรานะครับ มันก็จะเกิดสนิม พอเกิดสนิมเสร็จครับ มันก็จะทำให้คอนกรีตนั้นระเบิดได้คำว่าระเบิดก็คือคอนกรีตแตกได้นะครับ นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเทคอนกรีตฐานรากครับ หัวใจสำคัญของบ้านก็คือฐานรากนะครับ ของเราเป็นฐานรากแผ่ครับ เพราะว่าดินของเรารับน้ำหนักได้ 8 ตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ใช้ฐานรากแผ่ได้นะครับ แต่ถ้าดินมันรับน้ำหนักไม่ถึง 8 ตันครับ เราต้องทำการตอกเสาเข็มนะครับ จะเป็นเข็ม 2 ต้นหรือ 1 ต้นก็แล้วแต่วิศวกรผู้ออกแบบนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศงานเทคอนกรีตฐานรากนะครับ ที่เราถ่ายให้ท่านรับชมในวันนี้นะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลของเรานะครับ ฝากติดตามผลงานของทีมงานเราไว้ด้วยนะครับ หลังนี้นะครับ อีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้น ก็ 60 ตารางเมตรครับ เราก็จะทำการเทฐานรากนี้เสร็จครับ เราก็จะไปเข้าแบบเสาตอม่ออีกหนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปให้ท่านได้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นบรรยากาศการเทหลุมฐานรากครับ เหลือหลุมสุดท้ายนะครับ ก็จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ฝากทีมงานเราไปด้วยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ